With the Reds and the Krauts knocking seven shades of shit out of each other back at Museum Island, I bought myself some time. I headed for Opernplatz, where Schweiger was being held. I'd been sent to kill him, but now I was trying to save his ass. Funny how some days turn out.
โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมนะครับ Professor Man มาวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Sniper Elite 2 อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็จะไปตามหามันชื่ออะไรวะชายไวเกอร์อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกไปลุยเลยดีกว่าเอ้าลืมเลือกปืนเขาบอกมันเลือกปืนได้ผมก็เล่นอย่างเดียวไม่ได้เลือกปืนเลยมาลุยเรามันสายสดไม่เน้นเลือกปืนเดี๋ยวเช็คก่อนมีใครไหมตอนนี้เรามาได้แล้วนะฮะจากการระเบิดสะพาน part ที่แล้วอ๋อนี่ไงมีเสียงกบเกลื่อนอยู่โอเคเฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่รอเสียงรอเสียงก่อนรอเสียงบุ้มลงเราจะยิงหัวมันอุ้ยเหี้ย3ตัวเพิ่งเห็นอ้าวไม่เห็นเพื่อนตายเหรอโอ้ยดีจังเอ็งรักเพื่อนกันมากเลยนะรู้ป่ะรอรอรอที่เอวมีระเบิดปะเฮ้ยระเบิดอยู่ตรงไหนวะหาระเบิดก่อนแป๊บนึงขอซูมหาระเบิดก่อนเฮ้ยหัวนมหัวนมนี่นะหัวนมนะรอเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นแหละบุ้มโดนเพื่อนด้วยไปบึ้มโดนเพื่อนไหมต้องโดนเพื่อนข้างๆมั่งแหละเอ้าตายหาไม่โดนเพื่อนเหรอโดนปะโดนดิเออโดนสวยงามสวยงามไปลุยลุยมีใครปะวะเช็คก่อนโอเคไม่มีใครก็ไปกันต่อถือปืนพกเลยรู้สึกเหมือนโอเคไม่มีใครน่าจะไปทางนี้แหละมั้งโอ้เสียงปืนก็ดังดังหูจะแตกทางไหนวะเช็คซ้ายเช็คขวาโอเคไม่มีใครเคลียร์ชะเง้ออีกนิดนึงมีกี่ตัวอุ้ยโอ้ตกใจหมดแม่งหันมาพอดีตึงตึงตึงตกใจหมดเสียงภารกิจเนี่ย Secure Plaza โอเคเคลียร์ที่นี่เหรอ เคลียร์ให้หมดแล้วกันไปขึ้นไปดูข้างบนหน่อย เฮ้ย บึ้มบึ้มดิบึ้มดิ เอาปืนบึ้มแล้วบึ้มแล้ว นั่นแหละ ต้องเคลียร์ไปทีละชั้นเมื่อกี้ลืมเคลียร์ชั้นหนึ่งนี่หว่า เดี๋ยวค่อยเคลียร์แล้วกันเคลียร์รอบนอกให้หมดก่อน โอเคข้างบนไม่มีใครแล้วข้างล่างล่ะ สาม กี่ตัวเนี่ย เจอสามละโอเคแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปดูข้างล่างดีกว่า เช็คห้องในก่อนเพื่อความปลอดภัย ของตัวเราเอง เฮ้ย แท็กไว้ก่อนเลย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาปืนขึ้นมา โอเคมาทะลุอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย เจอใครแท็กให้หมด sniper ข้างบนมีปะ นั่นไง ต้องดูสูงๆเกมนี้มันเกม snipe อุ๊ยลืมไปข้างบนยังไม่เคลียร์ โอเคเคลียร์ละ เปล่าวะ โอเคเดี๋ยวรอไอ้นี่ เองโดนแน่ไอ้หนู นั่นแหละ เองรายต่อไปไอ้หนูเฮ้ย สวยละไม่ตาย ตายหามันรู้ตัวพอดี ตายไส้หนู นี่ เข้าเบ้าจมูกไปดิ อุ้ยฟันหักเลย ฮะ มาดิน้อง อ๋อโดนยิง รอก่อนรอก่อน บุบ เอ้าเข้าหัวใจ ตับไตไส้พวง มันมากันละ เฮ้ยไม่โดน บึบ ทะลุ ไปไหนหมดวะนั่นไงวิ่งมาแล้ว เฮ้ยไม่โดน ทำอะไรวะน่ะ โอ้ยเต็มหน้าเลยเจ็บนะเว้ย นี่ไงเข้าหัวใจไปดิ โอเคเฮ้ย ออกมาให้หมดจะเก็บให้เกลี้ยงเลย พ่อจะเก็บให้เกลี้ยงเลยมา Help keep it up อย่าไปช่วยมัน เพื่อนมันตะโกนว่าช่วยด้วยนะฮะ นี่ไง ตายไปหนึ่งศพ เหลืออีกหนึ่งตรงนั้น รอเลย มา เรียบร้อยครับ อีกตัวมองไม่เห็นว่ะ อ่ะยิงเรียกแล้วอ่ะเออตายซะ นี่เข้าหัวใจ โอเคหมดยัง หมดแล้วนะ ไป เฮ้ยข้างล่างเหมือนจะมีอีก ใช่ปะ เฮ้ยแต่เงียบแล้วนะ นี่ไงทางออก โอเคห้องล่างเคลียร์หมด เราต้องเข้าไปในพลาซ่านั่นนะฮะตึกข้างหน้าเราเนี่ยแหละ หมาเหรอมีหมาด้วยเหรอ อุ้ย เจอละ ว่ะ เมื่อกี้จากไหนวะ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไหนวะ เมื่อกี้มันยิงมาจากแถวเนี้ยเฮ้ย โอเคเจอละ เป็นไงกะระยะยิงเองด้วย กะโหลกแตกไปเดน้อง ตายไปซี่หน่องเบ้า มาหาผีบ้าวนี่ วู้ หน่องบ้าผีเจ็บนะ จากไหนวะ เฮ้ย เป็นไง หมดแล้วมั้งไปกันต่อดีกว่า ใจเด็ดอุ๊ย จากไหนอะ เมื่อกี้ ยิงจากไหนวะ บังเกอร์เหรอ ตรงไหนวะ อะไรเนี่ย อะไรอะ โอ้ย แม่งค้าง <laughs> ตัวมันค้างอยู่ในประตู เกมคุณภาพ ไปเถอะตัวมันค้างอยู่ในประตู ทางเข้าทางไหนทางนี้เหรอ ใช่ปะ อ๋อแล้วเข้าทางไหนวะ เดี๋ยวนะทางเข้าอยู่ไหนนี่ไงทางเข้า โอ้ย ต้องยิงทิ้งใช่ไหมได้ยิงทิ้งก็ได้มา โอเคประตูเปิดละเวน โอเคไปที่จุด เฮ้ย แม่งหัวงองแงงงองแงงอยู่ในประตูหัวหม่งประตูอยู่นั่นแหละ จ้าเอ๋1 2ไม่มีนะ อุ้ย เฮ้ยหลบดิโอ้ตายห่าเลย เอาใหม่ เข้ากระบาลไป อีกไหม มีอีกไหม จะได้ไม่ต้องระแวง อ่ะลุยกันต่อ แม่งอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมาหมายิงยากเกมเนี้ย ลำพังยิงคนจะตายห่าแล้วยิงหมาจะขนาดไหนวะเนี่ย ไม่มีใครนะ ฉลับซ้ายฉลับขวา โอเคไม่มีใคร น่าจะรอดละมั้ง อ่ะมาตรงนี้แล้วไงต่อให้ส้มยิงใครเนี่ย อ๋อนั่นไงเจอละ อ๋อลานประหารต้องมาช่วยมันเหรอ
Auf die Knie.
Mach es schnell.
Mach ich doch immer.
อ้าวเฮ้ยมันจะประหารแล้ว เฮ้ย Stop execution ก็คือหยุดการประหารนั่นเองอุ้ยเบ้าตาทะลุ ช่วยแล้วนะ เดี๋ยวใจเย็นลุงกระสุนหมดลุงเดี๋ยว เดินมา เร็วคุ้มกันให้อยู่ เร็วเข้าลุงเร็วกว่านี้ครับ แล้ววิ่งไปทำไมในตึก อ๋อทางตันโอเค จนกว่าจะไปถึง library โอเคโอ้ย library ลิ้นกระดกทำไมล่ะ เฮ้ย หลบอะไรกำแพงไม่มีหลบอะไร ลุงทำอะไรทำไมลุงไม่ยิงมันน่ะ ลุงมีกระสุนไหมครับ เพราะเหตุอันใดคุณลุงจึงไม่ยิงมันเล่าขอรับเมื่อกี้ มันจะจูบหน้าลุงอยู่แล้วนะ มองไม่เห็นน่ะ ตายไปดิ เห็นแล้วกระบาลล้าวไปดิ ไปเดินไปลุงเดินไปเออเอ้าแล้วผมมองไม่เห็นลุงอะ เปิดประตูแล้ว Open the door ผมว่าลุงไม่ต้องเดินอ้อมก็ได้นะลุงโดดมาตอนนี้ก็เสร็จแล้วจะเดินอ้อมเพื่ออะไรสร้างความเร้าใจไง เออสร้างความเร้าใจเหรอ โอ้ยสุดหมดแป๊บนึง ลุงอย่าตายห่านะ ไม่จะวิ่งอะไรนักหนาวะเออลุงก็ยิงเป็นเนี่ย Rotate to clear entrance นะฮะหรือว่าเคลียร์ทางผ่านให้ตะลุงแกไปต่อนั่นเอง เฮ้ย หัวดิ้งเหรอ นี่ลุงยืนทำอะไรอ่ะ โหลุงเลือดสาดเลย อ่ะลุงไปไหนต่ออ่ะ อ่ะขึ้นมาขึ้นมา เออเดินมาลุง เออ มีดโอเคชัชไวเกอร์ไปพบชัชไวเกอร์นะฮะ ไม่รู้อ่านว่าหาอะไรนั่นแหละ ไปหาตาลุง ลุงมีลูกเล่นแล้วปะเนี่ยผมเตรียมปืนเลย สวัสดีลุงตายหายัง
You're hit. Let me take a look.
No time. The Reds are coming. You hold them off.
พวก มันกำลังมา
I'll be fine.
But I need information.
Hold them off. If you don't, we're both dead.
<laughs> ต้องการข้อมูลนะฮะแต่มีเงื่อนไขต้องการไอ้พวกเวรนั่นให้ลุงคนนี้ ลุงแกโดนยิงเมื่อกี้ไง เขาบอกว่าถ้าเราไม่จัดการไอ้พวกเยอรมันให้หมดอ่ะ เราทั้งคู่จะตายนั่นเองนะครับ ก็คือต้องช่วยมันนะพูดภาษาชาวบ้านก็ บู๊แหลกแหกค่ายไหนอะ มาทางไหนอะ Hold your position เนี่ยอยู่แล้วเนี่ยไปอยู่ข้างบนดีกว่า ไหนอะไม่เห็นมาเลย ไหนวะ
The Russians are here. There's a truck coming from the north.
นอตนอตนอตเหนือเหนือเหนืออยู่ไหนอะเปิดกล้องเลยเหนือเหนือทางไหนวะ อ๋อเขาให้ไปเราไปอยู่ข้างล่างโอเค ทางเหนือน่าจะนั่นไงนอตเจอแล้ว โอ้โหโอ้โหเต็มกระบาล โอ้จะตาย แป๊บนึงลุงจะตายว่ะ เหมือนไม่ใช่พวกเยอรมันอ่ะพวกอะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยดูดิ เหมือนมันไม่ใช่ชุดเดียวกันอ่ะ เปล่าวะไม่รู้อ่ะ หรือว่าชุดเดียวกันแต่คนละกลุ่มก็ไม่รู้แต่มันเป็นเยอรมันเหมือนกัน ย่องทำไมจะย่องทำไม โอ๊ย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 เจ็บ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  มันเจ็บ มันเจ็บนะรู้ไหมมันเจ็บนะรู้ไหม ทำไรทำไร เฮ้ยมันรีไวเพื่อนตัวเองมันจะชุบ ไม่ให้ชุบหรอก มา รักเพื่อนก็ตายด้วยกันเลยหนู ไหนวะ ทะลุคอไป หมดแล้วลุง ไหวปะเนี่ย
Another truck from the north.
มาอีกแล้วเหรอตรงนอตโอเค ยิงเข้าไปนั่นแหละบึ้ม อ้าวไม่บึ้มวะ มันฉลาดนะเกมเนี้ยมาจอดถังน้ำมันไว้ฝั่งนู้น <laughs> เฮ้ยไม่ง่ายเลยนะเนี่ยเกมนี้ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหดังตุ๊บ โอเคเจอแล้วหนึ่งตัว โอ้ยยิงแล้วตั้งหนาวะ ทะลุรูทวารไป นะวิ่งหนีอีกแล้ว อ่ะเข้าหัวไปตัวหนึ่ง เออ เจ็บนะครับลุงรู้ไหม โอเคหมดละ
The assault was over. We were safe. For now.
ลุงตายยังเนี่ย เฮ้ย
Thank you for the rescue. But I fear that it was a waste of time. Wolf has a plan. V2 rockets. Taben.
Tobin? Where's that?
Not a place.
What is it then? What's Tobin? Answer me!
It's...
เฮ้ยอย่าตายตอบก่อน
Intel had been wrong about Schweiger.
เอ้า ตายหาซะละ
I wondered what else we'd got wrong. Or, more importantly, what else we just didn't know. Like Tobin. What the hell was that? And what was Wolf's plan?
โอเคนะฮะ part หน้าเราจะน่าจะได้ไปหาว่าไอ้ทาบานทาบ้านเนี่ยคืออะไรนะฮะโอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ Sniper Elite 2 part นี้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ